ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะบ่เจอกันโดนโดนพี่น้องนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ออกคลิปเทื่อนึงนะคะยายเตื่อยไปไสเนาะช่วงนี้นะคะเนาะยายเตื่อยก็สิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของยายเตื่อยนี่แหละเนาะค่ะวันนี้มื้อนี้บ่มีหยังนะคะมาพาพี่น้องมาออกคลิปมาเบิ่งคลิปนะคะเนาะ คลิปค่าของเก่าของยายเตื่อยนะพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อมาแล้วพี่น้อง ของที่ได้มามีโชว์มีโชว์มีโชว์ พี่น้องฮู้ว่าเป็นอิหยัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะเนาะ อาชีพนี้ก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะ หลังจากที่เฮากรีดยางแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มารับซื้อของเก่านะคะมื้อนี้ก็ไปได้มานะคะก็อยากพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศในการ รับซื้อ อาชีพรับซื้อของเก่านะคะ โลหะต่างๆพี่น้องของมีค่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาถิ่มแล้วเฮาก็ไปหาเลาะมารับซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ เตก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในการรับซื้อนะไปได้อีหยังมาแหน่โอ้หลายอย่าง เด็กอะไร
หมากับหมา
รับซื้อมาพี่น้อง นี่ รับซื้อมานะ ราคาดีในราคาดีเนาะพี่น้องนะ ยายเตื่อยรับซื้อมา ราคาดีเด้อพี่น้อง ในเขตใกล้เคียงนี่เตยไปซื้อฮอดเฮือนเลยพี่น้องโทรมาว่าแต่โทรมาเอา อุ้ยกระบะขาดเลยอ้ายน่ะ กระบะห่างแล้วเฮ็ดได้บ่เนี่ย
ชื่อไหม
จ้ะกระบะห่างเลย โอ้อันนี้หลายโลอยู่เด้อพี่น้องมันเป็นเครื่องรถไถนะคะเนาะ เครื่องรถไถนะคะ
ไหลเจาะออก
บรรยากาศ วันนี้ยางพารานะคะ ไม่ได้กรีดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้นะคะ ทุกวันก็กรีดวันนี้ เป็นวันที่ ฝนมันตกนะคะ ที่นี่ตกนะคะ ที่ยายเตื่อยอยู่ตกเด้อพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องตกกันบ่นะราคายางตอนนี้ดีมากๆเลยพี่น้องนะคะ อยากจะตัดซุมื้อล่ะพี่น้อง แต่บังเอิญฝนมันตกพี่น้องเลยนั่นดินยังเปียกเลยเนี่ย นะคะ ก็เลยพากันออกไปซื้อของเก่ามานะคะเนาะ เขตละแวกใกล้เคียงเนาะพี่น้องบอกยายเตื่อยได้เด้อนะคะเขตอำเภอวังขินที่ยายเตื่อยอยู่นะคะยายเตื่อยก็ไปหาเลาะซื้อเอาตามเบอร์โทรหรือแชทนะคะแชทมาใต้คอมเมนต์นะคะใต้คลิปได้นะคะไม่ว่าจะ YouTube นะคะหรือ Facebook ด้วยพี่น้อง พี่น้องสามารถแชทถามนะคะทัก แชทหรือพูดคุยกันได้นะพี่น้องสอบถามก่อนก็ได้พี่น้องนะคะ06 065นะพี่น้องเนาะ0650237385เด้อพี่น้องเบอร์โทรยายเตื่อย
ไม่แล้วหรอ ไปเปิดทาง
นี่นะคะหลังคานี้ยายเตื่อยขายนะคะมีใครต้องการมั่งนะคะ มีใครต้องการ แชททักมาเลยเด้อ สอบถามราคาก่อนกันได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเปิดทางไหนวะ ค้ำไว้ก่อนไม่ได้เหรอ เอาไว้กระดาษลังตอนนี้นะคะ
พอพอปล่อย
ไม่ถือไว้ให้ไงไม่ค้ำไว้เหรอ
หมดแล้ว มันหมดแล้ว
อ้าว เนี่ยหลังคาเนี่ยพี่น้อง ขายพี่น้องขาย หลังคาจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่ พร้อมหมดทุกอย่างนะคะราคาทักแชทมานะคะสอบถามกันได้นะพี่น้องนะถ้าผู้ใดต้องการนะคะชัด ในเขตที่ใกล้เคียงยายเตื่อยเนี่ยแวะมาชมนะคะแวะเขามาคุยกันได้แวะเพื่อนๆนะคะที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะต้องการนะคะ หลังคารถเนาะพี่น้องเนาะ คอกทึบพี่น้องเอาไว้ใส่ไปขายของพี่น้องนะกันแดดกันลมกันฝนกันหนาวกันลมได้พี่น้อง ขายนะคะ สอบถามราคากันได้นะพี่น้องคุยกันได้พี่น้อง บรรยากาศในการไปซื้อของเก่ามาแล้วก็เอาลงเนาะพี่น้อง ไอ้จักรยานเอาลงเหรอวะคันนึงอ่ะ บ่ได้หักยางเลยนะ ซื้อมายางก็ไม่ได้หักออกนะคะซื้อมาโดย ไม่หักอะไรทั้งนั้นนะคะเอามาแบบนี้เลยนะคะ อะไรนะ ของเครื่องนี้ นี่ เอาเครื่องหมดเลยเครื่องไอ้นี่ จำพวกที่ซื้อก็มีขวดน้ำมันพืชนะคะขวดน้ำดื่มนะ ขวดพลาสติกรวมสีนะคะทุกชนิดเลยแต่ราคาจะแตกต่างกันนะคะ พวกนี้มันราคามันไม่เหมือนกันนะคะมันอยู่ที่โรงที่เราไปส่งอ่ะมันจะรับซื้อเราราคาเท่าไหร่นะคะเพราะยายเตื่อยเป็นพ่อค้าเล่
ยางยังดีอยู่นะ ยังดีอยู่
ยังขี่ได้อ่ะโอ้ยังขี่ได้อยู่นะนี่แค่โซ่มันหล่นเฉยๆเนี่ย
เปลี่ยนตัวนี้
คอมันใช่ มีใครสนใจนะคะทักแชทได้เด้อก่อนที่จะเอาไปเผาขายก่อน ของที่จะขายมีเยอะแยะนะคะนู่น หม้อแหกแตกกระโปะยายเตื่อยเอาหมด เอ้า ทำไมถึงทิ้งแบบนี้ เดินเร็วก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องตาไล่อะเนาะ ยางพารากรีดบ่ได้พี่น้อง เราก็ไม่ต้องกรีดเราก็มาซื้อของเก่า ชีวิตไม่สิ้นมันต้องดิ้นกันต่อไปเอาพี่น้องเนาะ หม้อแหกแตกกระโปะเอาหมดละพี่น้อง ซื้อนะซื้อนะพี่น้องรับซื้อนะพ่อค้าเล่นะคะ ใครสนใจนะคะที่จะทำการค้าขายนะคะหรือจะขายของเก่านะคะ ทักแชทมาโหลดเด้อพี่น้องเอ้ย โทรมาก็ได้พี่น้องตามเบอร์โทรที่เตือยให้ไว้เลยข้างต้นเลยพี่น้อง
ยัง มีคนอยากได้หลายอยู่
เป็นยังไง จักรยานทับตีน แต่ของที่เราซื้อมาปุ๊บนะพี่น้องในราคารวมๆเราก็ต้องมาคัดแยกออกเพื่อที่จะหากำไรนะคะในของที่เราซื้อมาเพราะของที่เราซื้อมากำไรมัน ยังไงอะบางตัวกำไรน้อยนะคะแต่เราซื้อรวมมาเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคัดออกนะคะเพื่อที่จะ หา กำไรให้ได้นะคะ ค่ารถค่ากินค่าน้ำมันพืชค่าโอ้ยน้ำมันรถพี่น้องเว้าผิดน้ำมันพืชว่าซั่น โอ้ยนั่งก่อนพี่น้องหาเรื่อง ของที่เรารับซื้อนะคะ ของเก่าทุกชนิดพี่น้องเอ๋ยที่เฮาคิดว่ามันใช้งานบ่ได้แล้วนะคะ เหมือนขวดน้ำดื่มเนี่ยเฮากินน้ำแล้วแล้วเฮาก็เก็บไว้พี่น้องเก็บมื้อนี้ขวดนึงมื้ออื่นขวดนึงมื้อฮื้อขวดนึงได้หลายพี่น้องเฮาก็ขายนะคะ มันขายได้ซุอย่างพี่น้องเว้นแต่ว่าเฮาสิเก็บมันบ่นะคะของเก่าที่เราคิดว่าทิ้งแล้วนะคะคิดว่าบ่เอาแล้วล่ะพี่น้องเหมือนเศษเหล็กเศษหลาเศษหยังที่เฮาบ่ใช้แล้วอะ เฮาบ่คิดว่าสิจ่งไว้เฮ็ดหยังวะเนี่ยพี่น้อง เฮาก็ขายนะคะ ขายไปเอาเงินหันมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าคิดว่ามันสิได้10 บาท20 บาทน้องได้หลายพี่น้อง อย่าคิดว่าราคามันน้อยนะคะอุ้ย ของเก่ามันสิได้จักบาทเนาะ อย่าคิดพี่น้องห้ามคิดมองนี่นะคะ10 บาท20 บาทก็เป็นเงินคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เราเห็นค่าของเงินนะคะอาชีพนี้ ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ เป็นกำลังใจและกำลังแรงใจให้คนที่ค้าของเก่านะคือกันนะพี่น้องเนาะ บางครั้งค้าไปค้ามาทุนหายกำไรหดหมดเลยพี่น้อง
เขาได้
ฮะ อะไรหิวข้าวแล้ว
เที่ยงกว่าแล้ว
มากินไปกินไปแกงปลาดุกกันน่ะ หิวข้าวแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขวดนะพี่น้องนั่นรับซื้อขวดเขียวขวดแดงนะคะขวดที่เราไม่รับซื้อก็คือขวดพลาสติกสีแดงนะคะ สีเขียวนะคะที่ไม่รับซื้อนะคะเพราะว่าที่เราไปส่งอ่ะเขาไม่รับซื้อนะคะที่ยายเตื่อยบ่ซื้อหมายความว่านะคะที่โรงงานที่ยายเตื่อยไปส่งอ่ะเขาบ่รับซื้อสิ่งที่ยายเตื่อยบ่เอานะคะ อย่างอื่นเอาหมดนะคะบ่มีเวลาแกะเลยพี่น้องคาแต่กรีดยางมื้อนี้บ่ได้กรีดออกไปซื้อของเก่านะคะ มีใครสนใจอิหยังก็เห็นอยู่ในคลิปก็ทักมาเด้อพี่น้อง แต่อยู่ไกลหลายก็โอ้แย่คือกันได้นะคะเนาะ นี่ก็ใกล้อะทักมาแวะมาเบิ่งเอา โอ้พ่อใหญ่อันนี้ก็เจ้าเฮ็ดหน้าตาอิหยังจั่งซั้นบุ
บ่อย
สวอยว่าซั่นพี่น้องสวอยหยังบุแต่เรื่องอื่นบ่ฮู้ได้ข้อยได้ทองแดงแล้วไหมคะ ทองแดง ทองแดงบางตัวเป็นมีเนียมเด้อพี่น้องโปรดระมัดระวังนะคะทองแดงนะคะ เรารับซื้อทองแดงนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง มันกลายมาเป็นมีเนียมได้นะคะ ถ้าคนไม่รู้อ่ะจะเป็นมีเนียมได้ <laughs> เดินมาแล้ววันนี้นะคะนี่เป็นเหล็ก อันนี้เป็นทองแดง เอาขึ้นเก็บเข้ากูเลยสักบึด ครับ คลิปนะคะเฮ็ดแนวใหม่นะคะเฮ็ดให้พี่น้องเห็นว่ากรีดหลังจากกรีดยางแล้วนะคะมีอาชีพใดที่รองรับ กับเรื่องของการกรีดยางพาราเฮานะคะอาชีพนี้ก็อีกอาชีพนึงนะคะค้าของเก่านะพี่น้องเนาะรายได้ดีพี่น้องนะคะแต่ว่ามันสิ ย่อยมือแน่ย่อยมือแน่หมายถึงเฮาต้องคัดเนาะพี่น้องถ้าไม่คัดราคาก็จะต่ำนะคะเกรดต่ำนะคะพลาสติกที่เราไปส่งหรือว่าอะไรก็ช่างราคาจะต่ำลงนะคะเราต้องคัดแยกนะคะก่อนที่เราจะได้กำไรนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ยายเตื่อยก็คิดถึงพี่น้องอยู่เด้อนะคะเนาะฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายเตื่อยแน่นะคะเนาะบ่ว่าจะคลิปกรีดยางพารานะคะคลิปหาของกินเนาะคลิปอาชีพค้าของเก่าแต่ว่าต่อไปนี้จะอาจจะลงค้าของเก่าหลายๆพี่น้องเพราะว่าอาชีพนี้จะยึดเป็นอาชีพหลักนะก็ฝากพี่น้องนะคะอย่าฟ้าวถิ่มยายเตื่อยนะคะอย่าฟ้าวปะยายเตื่อยนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องนะคะเบิ่งคลิปให้หลายๆพี่น้องนะคะ อย่าลืมพี่น้องกดติดตามนำนะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายเตื่อยนำแน่นะคะฝากขอบคุณพี่น้องนะคะที่ ผ่านมานะคะที่ติดตามที่ผ่านมานะคะสำหรับคลิปนี้เตื่อยขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดแนวไหนลงให้เบิ่งอีกบ่ บางทีก็อาจจะไปหาไข่มดส้มไข่มดแดงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะอาจจะลงทงลงทาเนาะพี่น้องเนาะยายเตื่อย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะคะมีเงินใส่นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายคือฮอดทุกคนเด้อ